อ๋อแต่คูณสองมันหายเฉยใช่ไหมไม่ชิวครับ มือสั่นตัวอ่อนไปหมดเลย
ก็รู้สึกว่าก็พูดดีแต่ก็ติดขัดนิดหน่อย
ก็ตามรูปเลย อิสระแล้ว
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ
อะไรอ่ะ ไอ้งูตัวเล็กตัวนั้นนะ งูไข่งูดีกว่าตัวใหญ่เยอะ สวัสดีครับ DG Today วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ อยู่ที่นี่ครับเป็นที่ที่ดีที่หนึ่งนะครับ มีคนเป็นลมอยู่นู้นด้วย ก็อย่าไปสนใจเลยครับ วันนี้ผมก็มาเป็นพิธีกรให้กับรายการ DG Today Special ใน EP นี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นงานทักษะของพวกเราครับ เป็นการแข่งมาแข่งขันทักษะของพวกเราในระดับชาติ ครับภารกิจวันนี้ครับก็เราก็ลงเครื่องเสร็จนะครับ ลงเครื่องเสร็จเราก็จะไปหาอะไรกินครับ ครับ ไปขึ้นรถกันดีกว่า อะไรวะ
ขอที่หนึ่งนะ ขอให้แข่งได้ที่หนึ่งนะครับผม ขอให้แข่งได้ที่หนึ่งนะ ขอให้แข่งได้ที่หนึ่ง
สวัสดีครับ DG Today ตอนนี้นะครับ เราก็ได้มา relax กันที่สระน้ำของโรงแรมที่เรามาอาศัยอยู่นะหลังจาก relax ตอนนี้ก็คืนนี้ก็จะมีการเตรียมตัว present กับออก๊อฟนะครับ คุณก๊อฟสุดโหด จะมี ซ้อม present นะครับ จะต้องเตรียมตัวไปแข่งพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาให้สุด
พยูนว่ายน้ำ
อยู่ด้วยนะ ว้าชนะ
กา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 ก
อ๋อแต่คูณสองมันหายใช่ไหม ฮึบอากาศ แล อมไว้แล้วก็พลิกแล้วก็เอ็นหลังเลยลอยเลย ธรรมดา ลองดู
ลำดับแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนและการแบ่งหน้าที่ของพวกเรากันเลยดีกว่า ทุกอย่าง เช่นฟอนต์หรือไม่ก็ กูอ่านไม่ถูกเลยดีกว่า
ส่วนผมนะครับมีหน้าที่วาดพล็อตประกอบฉากในช่วงหลังครับในโปรแกรม AI
ทิติมาหันหน้าขึ้นมาสิ
เอา
<laughs> เอาบรรยากาศการซ้อมแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราเข้าสู่การแข่งขันวันที่หนึ่งแล้วค่ะวันนี้ก็ จบการแข่งขันแล้วค่ะวันที่หนึ่งเราก็ไปรับพี่ๆกันค่ะ
รู้ใช่ไหมว่ามันทำเวลาไปเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกจับเวลาตอนซ้อมมันประมาณ6 ชั่วโมงทำจริง2 ชั่วโมงเสร็จแล้ว
อ๋อ จะเสร็จแล้ว
ทางผมทำไอ้ปลื้มอ่ะ
โอเค
ใจปลื้มเก็บของ
ของเยอะเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาตรวจร่างกายด้วย
มาแล้วครับผม เสี่ยปื้มของเรา เป็นยังไงบ้างครับผม
แฟลชได14 กิกทำผมจะบ้า
ทำไมอ่ะ
ผม render เสร็จมาแล้วใช่ไหม เอาเข้าไม่ได้ไฟล์ใหญ่เกิน
อ้าว แล้วทำไง
ผมก็เอาเข้า ผมก็แบบตอนนั้นอะแบบนั่งเอ๋ออยู่แบบอันนี้นะ แล้วผมก็แบบ รีบเอาไฟล์ไอ้ปวชนั่นแหละ ผมเปลี่ยนนั้นเนี่ยแรง render นานอยู่ แล้วผมเอาเข้ามัน5 กิก ผมก็เลยรีบเอาเข้า PR แล้วก็ปรับเป็น MP3 แล้ววันนี้ทำฟอนต์ไม่เสร็จเลย พรุ่งนี้ผมกินแม่งทุกอย่างอะอะไรที่เร่ง speed ได้
โอเคครับชิล
ชิลจริงเหรอ
ผมชิลนะแต่ปลื้มอะไม่รู้
ไม่ชิวครับ มือสั่นตัวอ่อนไปหมดเลย
ทำไม
คือผมอะไรนะ ก็ render แล้วมัน render error นั่นแหละ
render ไงนะ
render error render ใส่แฟลชไดรฟ์อะ
ไอปกติเขาไม่ทำกันเนาะ
ผมไม่รู้ <laughs> render มาปุ๊บ5 กิกใช่ไหมผมเอาเข้าแฟลชไดรฟ์14 กิก แล้วมันบอกว่าไฟล์มันใหญ่เกินไป แล้วจะ render ใหม่ก็ไม่ทันกูทำยังไงดีวะเหี้ย ผมก็แบบ
เอาแล้วถ้าพรุ่งนี้เป็นงี้กันทำไง
ผมมีวิธี ผมบอกเลยวิธีนี้มันทำผมขึ้นป้ายหน้าวิไลแน่นอน
ทำไม
จะฆ่าทุกคนในนั้นเลย
วันนี้จะมีข่าวหน้าหนึ่งนั่นแหละ
ไม่ได้ขึ้นแค่ตรงหน้าวิไลไง ได้ขึ้นหน้าเพจขาวอ่ะ
เนี่ยดังมาที่หนึ่งเลย
ทำใจสบายๆพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ต้องกลัวนะครับลืม
ถ้าผมสามารถจินตนาการให้ หน้าคณะกรรมการเป็นออกจริงได้นี่ผมบอกเลยลื่นปื้ดลื่นปื้ดอ่ะ
แค่หน้าหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เออแค่หน้าก็พอ ผมแบบอะไรนะเวลาผมเห็นหน้าเอากิ่งทำให้ผมพูดคล่องขึ้น
ทำไม แล้วก็ลองจินตนาการเวลา present ว่าออกิ่งกำลังนั่งอยู่
สามคน ไม่เอากิ่งกำลังนั่งอยู่สามตัว ผมก็คุยกับ
ทำไมต้องเป็น3ตัว
<laughs> ผมก็แกล้งแกเฉย
อะไรอ่ะ แม่โอนเงินให้เหรอ
ว้าฮ่าฮ่า มีตังค์แล้วเว้ย
ตรงช่วงของผมครูบอกว่าอะไรนะครูบอกว่าแค่ผมพูดขัดเฉยๆใช่ไหม
พูดขัด พูดติดขัด
แบบพูดติดขัด
ผมทำหน้าตาเป็นมิตรดิ
มิจฉาชีพ
<laughs>
พักหนึ่งนะ
ใครเมื่อกี้ใครเออ
ไอ้แปะ
กูยังไม่ได้กินอะไรเลย
มา เรียนท่านคณะกรรมการและคุณครูทูตคุณเดิน
เปิดมาแล้วไปแล้ว
นี่ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ก็จะพาเด็กๆมาซื้อ อาหาร จะไปไหนก็ช่างนะครับ เขาก็ยังกินข้าวเซเว่นนะครับผม เขาเป็นสาวกข้าวซีพีนะครับผม
เขาก็พูดอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เขาก็พูดอะไร
คือเริ่มไม่อยู่ที่คือเดิน
ตอนนี้เหลือเวลา20 นาทีนะครับ พี่ๆออกมายัง
ยังไม่ออกมา
ท้อ <laughs> ท้อแล้ว เป็นยังไงบ้าง ผมโคตรลุ้นเนี่ย
อย่าทำอย่างนี้กับใครนะแฟร์
<laughs> เป็นไร ครูไปเดินไปคุยกันตรงนู้น
อย่าทำอย่างนี้กับใครนะแฟร์
<laughs> ผมนี่ส่องแล้วส่องอีกเลยเนี่ย เมื่อไหร่จะออกมาวะ
หัวใจเราเต้นโคตรแรงอ่ะ
เป็นอะไร
แบบ ไอ้แฟร์มันเพิ่งมา save ตอนท้าย
เซฟยังไงหมายถึง
ไม่ render กู
แทนที่จะ render ตั้งแต่แบบทำเสร็จแล้ว render เลยอ่ะมันเพิ่งมา render ตอนนี้
โอ้
แล้ว render ไม่ครบด้วย แล้วคือฉากหลังมันยังทำไม่เสร็จเลย
แล้วตอนนี้เสร็จยัง
ตอนนี้แปะโลโก้ไปอย่างเดียวอ่ะ
อ้าว หมายถึงว่าไม่สมบูรณ์เหรอ
ไม่สมบูรณ์
ตอนท้ายไม่สมบูรณ์แต่ว่าที่เหลือสมบูรณ์อยู่
ขาดอะไรอะ
ตรงท้ายมันไม่มีสโลแกนขึ้น แบบมันจะเป็นมันเราแบบตอนจบ content creator ก็ขึ้นโลโก้เลยครับ
โอเค
ไม่มีแบบสับเปลี่ยนเป็น DG หรือว่าสโลแกนขึ้น
ถ้างั้นก็ไม่ต้อง present ในส่วนนั้น
ครับผมว่าผมคิดไว้ละ
เนาะ
แต่ไม่อยากทำอย่างนี้กับใครนะแฟนผมโคตรลุ้นเลยอะ
<laughs> ผมโคตรลุ้นผมเดินมานี่ตั้ง10 กว่ารอบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกมาว่าคุยกันไว้
ผมนั่งอยู่ในห้องผมแบบ
แล้วมันเสียเวลาเพราะอะไร
ไอ้มันแล้วก็ตัด editor ออกด้วยครับ
อ้าวทำไม
render มันแบบไอไฟล์โปรเจกต์มัน error แล้วมันกดเข้าไปจะ render ใหม่มัน render ไม่ได้
ไม่ editor ใส่ได้อยู่
แล้วมันเป็นไร
ไอที่ตัดออกคือ animator
เหรอ
อ้าวทำไมแล้วตัดออกบท
animator ทำยังไม่ทัน
ตัดบทออกไหม
ตัด แต่ว่าทันเวลา
ยัง3 นาที
โอเค ไปกินข้าว เติมพลังก่อน present ครับผม เรามันนักสู้พันข้าวเหนียว เติมพลังครับผมจากที่หัวใจจะวายมา
เรียนท่านคณะกรรมการและคุณครูผู้เคารพรัก เอาใหม่ 3 2 1เรียนท่านคณะกรรมการและคุณครูผู้คุมทักษะผู้มีเกียรติทุกท่านผมนายธนกิจบุญประสาท
ผมนายจิราคมคำตรงใจ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ สาขาวิชาดิจิทัล Computer Graphic ครับ พวกเรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะในครั้งนี้ครับ
present ค่ะนู่น
ระหว่างรอคิวนะครับตอนนี้ลำดับที่1กำลังเข้าไป present นะครับ ทำสมาธิครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศ ระหว่างทีม present นะครับเขาก็จะมาลุ้นกันว่า ทีมที่เข้าไป เป็นยังไงกันบ้าง
เรียนท่านคณะกรรมการและคุณครูผู้คุมทักษะผู้มีเกียรติทุกท่านผมนายธนกิจบุญประสาท
ผมนายจิราคมคำตรงใจครับพวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์แผนกสาขาวิชา Computer Graphic ครับพวกเรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมการ
ครับแล้วมาพูดถึงการแบ่งหน้าที่และการแบ่งงานของเรากันดีกว่าและสโลแกนของเราก็คือ
เราพร้อมจุด
ประกายความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ
ดิจิทัลกราฟิก ความทันสมัยที่เปลี่ยนไปและจำกัดแอนิเมชันการสร้างตัวละครฉากความเคลื่อนไหวที่สมจริงโดยเทคนิคการเคลื่อนไหวดิจิทัลกราฟิกเปิดสอนทั้งหมด 3หลักสูตรบัตรวิชาชีพช่างฝีมือปวสเสริมสร้างทักษะในเชิงลึกสำหรับการออกแบบผลิตภัณฑ์ Director มีบทบาทสำคัญในทุกขั้นตอนตั้งแต่วางแนวคิดวางแผนการผลิตควบคุมการผลิต Content Creator สร้างสรรค์และผลิตเนื้อหาใหม่ๆทางข้อความ
แล้วเราทำได้ขนาดนี้นี่คือเก่งมากแล้วแต่ว่าการที่จะดึงคนเข้า ยังไง นั่นแหละไอ้ท่านี้คือท่าไม้ตายที่เราสาวบาร์โชว์ มันต้องโอ้โหแบบว่าโอ้ นึกออกไหม
ก็ผมรู้สึกว่านำเสนอรอบนี้เป็นรอบที่ผมคิดว่า perfect สุดละนำเสนอ ไม่ได้ลนอะไรขนาดนั้นพูดผิดก็ขออภัย ครับกรรมการก็ดีครับดี แต่ว่า ก็มีติดเรื่องเสียงนะครับโดนแซวเรื่องเสียง3คนนั่นเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวผมเอง หรือว่าเป็นเพราะเครื่องนั้น แต่ผมแน่นอนผมโทษเครื่องอยู่แล้ว ก่อนจะมีเส้นนะครับ ผมรู้สึกอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกงี้ ฉันเป็นอิสระ อย่างนี้เลยครับ ก็นี่แหละความรู้สึกผมสองคน
ก็รู้สึกว่าเขาพูดดีแต่ก็ติดขัดนิดหน่อย ก็ทำได้ดี ดีกว่าหนูอีก
ก็ตามรูปเลย อิสระแล้ว ตอน present ตอนแรกกลัวแบบ panic กลัวตัวสั่น แต่ พอได้เริ่มจริงปุ๊บยิ้มใส่หน้ากรรมการเลย ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม ยิ้มอย่างเดียว
กรรมการแจ้งมาบอกว่าเรื่องเสียงนะอ๋อ
ระหว่างรอเข้าฟังประกาศผลนะครับผม ดูหน้าตาแบบไม่ทุกข์ร้อนใด
แน่นอน
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีมจาก วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าถามว่าได้ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็อยู่ข้างหลังนี่แล้วครับ แบบเรามาไกลสุดแล้ว นี่ครับผม แต่แหน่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 วิ่ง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 เย้ บอกว่าต้องไปซื้อพวงมาลัยอ่ะผมไม่รู้ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องเลย
อะไร
ไปขอพรว่าไงบ้าง อ๋อผมก็ขอว่า ผมขอให้การแข่งครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีทันเวลาถ้าได้ถ้าให้ดีที่สุดก็ผมขอที่หนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้บนไว้ก็เลยได้ที่สาม
ขอแค่ว่าติด top 5ก็พอ แค่นั้นแหละ ผมไม่อยากร่วมไปต่างกว่านี้
เป้าไหม
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ที่3ด้วยซ้ำ
อะไรคิดว่าได้ที่ไหน
เชื่อว่าได้ที่4ก็ดี
ว่าผมอยากได้ที่3ขึ้นไปไม่อยากได้ตกราง
ขอว่าถ้าไม่ได้ถึงก็เอาเข้ารอบค่ะ แต่ในใจก็คิดว่าได้ที่ห้า
ไม่ชอบคาดหวังไว้สูงอะถ้าแบบมาสูงเกินเดี๋ยวภาพมันไม่ตรงตามเป้ามันจะ fail
เราต้องไปไหว้ศาลทุกศาลที่เราไปขอมา ด้วยพวงมาลัยที่ออกฝาก คนขับรถซื้อมาให้ครับ
คุณแฟร์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วัดเจดีย์ไอ้ไข่
เรามาทำอะไรกันครับ เราจะได้หวยกลับไปจริงหรือเปล่า ที่แน่ๆมันต้องมีเลข3มาแหละ3 3ตัวเลยไหมต้องแบบ3 2 3 2 3 2 3 3
เราได้คะแนนเท่าไหร่
เนี่ยเลขนี้เลย
390
390ต้องเอาไปบอกแม่ละ
ฝากเจ้าหน้าที่จุดนี้เรียบร้อยปล่อยให้เรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้นะครับ เด็กผมกำลัง แลกตังค์นะครับผมพร้อมที่จะบริจาค เพื่อที่จะทำบุญช่วยวัดนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาวัดไอไข่ค่ะ อยู่นครศรีธรรมราชคุณดำบอกว่าถ้าได้ระดับภาคจะมาวัดนี่สบายใจแล้ว พวกเราก็สบายใจค่ะ ที่ชาติเราได้หนึ่ง ที่หนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นไรคะ เป็นแชมป์ค่ะ ใจจะมาตั้งแต่ขามาแล้วค่ะ แต่แบบว่า มันติดภารกิจนิดหน่อย บังเอิญว่าจังหวะอู้มันเป็นแชมป์พอดี ก็เลยแบบ ก็เลยต้องมาค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ว่าจะซื้อ 331ค่ะว่าได้ที่หนึ่ง
79 นะคะ
เอามาจากไหนคะ79 ที่ค่ะฝันว่าเดือน79เหรอคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวอะไรนี่ อะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่า อะไรนะ วัดเจดีย์ครับแวะเข้ามาทำบุญครับทำบุญขอพร แน่นอนผมก็ต้องขอให้ตัวเองร่ำรวยอยู่แล้ว แต่บริจาคแค่40 บาท รวยแน่ๆ40 ล้านก็ต้องขอไว้ก่อน ก็ถ้าได้ก็ดีเข้ามาทำบุญนะผมไม่เคยทำเลยเข้ามางงต้องทำอะไรก่อน ผมขอพรตรงนั้นไปแบบผมสามรอบอะผมแบบว่าทำไงวะแล้วก็ลืมตาดูป้ายไม่เป็นอะ ไม่แบบไม่ได้เข้าวัดบ่อยขนาดนั้น ตักบาตรก็ตักน้อยมาก เราเอาไม้ไปให้ครูทุกคนดีกว่า เจอละเจอละ เราเจอเหยื่อแล้วครับเหยื่อกำลังถืองูเขียวอาจารย์ดำครับ วันนี้อาจารย์ดำมาทำอะไรครับผม
ไหว้ไอ้ไข่ครับ
แล้วทำอะไรอีกครับ
ก็ไหว้เฉยๆครับ
ขอพรว่าอะไรครับ
ก็ไม่ได้ขอพรครับ แค่บอกว่าถ้ามีโอกาสได้มา ก็จะแวะมาไหว้ ก็ชนะเลิศอะครับ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าขิง ครับก็ที่หนึ่งแค่ที่หนึ่งระดับชาติ
ก็แค่ที่หนึ่งระดับชาตินะครับ <laughs> ไม่ขิงเลยครับไม่ขิงเลยครับถ่อมตัวมากถ่อมตัวมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเจดีย์นะครับ เราทีมอาชีวศึกษาสุรินทร์เรามา นมัสการนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ตอนนี้เรามากันแผนกอะไรบ้างโลจิสติก คอมพิวเตอร์กราฟิก การโรงแรมและคหกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เย็นวันนี้เราก็จะไปพักกันที่ชิวชิวรีสอร์ทที่ปราณบุรีคาดว่าน่าจะถึงประมาณ2 ทุ่มเดี๋ยววันนี้เราไปเดินซื้อของฝากกันก่อน เป้าหมายของเราที่เรามาวัดไอ้ไข่วันนี้นะครับ นั่นคือเป้าหมายของเรา เราจะเป็นเศรษฐีในวันที่ 16 คุณครูวัชระบอกว่าอยากเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นผมจะพาคุณครูวัชระไปเป็นเศรษฐีนี่คือเป้าหมายของเรานะครับ ในการมาไหว้ ไอ้ไข่วัดเจดีย์เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเศรษฐีนะครับ เลือกเลย มีหลายแผงนะครับ วันนี้ คุณพี่เขาใจดีนะครับ จะเหลือแค่ 80 บาทอยากได้เบอร์อะไรครับ คุณกาแฟอยากได้เบอร์อะไรครับ เลือกเลย
ผมไม่ใช่สายหวย แต่ว่าผมโทรหาแม่
อะ อ๋อว่าแม่ อยากได้เบอร์อะไรครับ เลือกครับ
เอาเลขอะไรนะ901ไม่903
อย่างนั้นอย่างเราชนะเลิศเราก็คงต้องเอา 96 แหละ
903ครับเลขท้าย
นี่ 96 เจอพอดีเลย
ฮัลโหล เอาเลขเลยดีกว่า
เลข 2 คือเลขนำโชค 96 คือคะแนน 2 ใบ 2 ใบใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ